สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เจ๊นะพูดดังๆนะลูกมาเสียงดัง
สวัสดีครับทุกคน ผมไมกี้ปณิธานนะครับ
รู้จักแล้วเขารู้จักกันหมดแล้ว
ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับ
เขารู้จักกันประเทศแล้ว อ่ะหวานรักต้องห้าม ออนวัน
หวานรักต้องห้ามวันที่ 7 ตุลาคมนี้ครับผมทุกวันจันทร์อังคาร 2 ทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง 3 กด 33ด้วยมือถือกด3 plus ครับผม
รุ่นจะตื่นเต้นยังไงบ้างตื่นเต้นยังไงบ้างใกล้ละ
ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นละครเรื่องที่2แล้วก็ เป็นเรื่องที่ผมทุ่มเทมากๆจริงๆเต็มที่มากๆไม่ใช่แค่ผมหรอกทั้งทีมงานทั้งผู้จัดละครทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆแล้วทุกคนก็รอวัน on air แล้วตอนนี้เราจะได้ใกล้ที่จะได้ดูแล้วครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ
teaser อะทำหลายคนแบบโอ้โห peak แล้ว peak อีกอะ มันหวือหวามันแบบ
เห็นไหม
มันร้อนแรงมาก
อันนี้แค่ teaser นะครับเนี่ย
เต็มจิ้ม
ต้องอยากให้ติดตามชมจริงๆว่าเนื้อหาในละครจะเป็นยังไงครับผม
ความร้อนแรงใน teaser กับของจริงอะแบบเต็มเรื่องอะ กี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะต้องเห็นในเรื่อง
อีกกี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับยากอะที่จะประเมินค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะเพราะใน
ต้องเห็นแน่นอน
teaser บางทีเราอาจจะเห็นแค่ภาพอาจจะเห็นแค่มวลรวม
อ่า
แต่ว่าพอมันอยู่ในซีนมันจะมีเรื่องราวที่เราจะสามารถร้อยเรียงกันแล้วก็เราสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลินได้ด้วยดูเพื่อข้อคิดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีความเข้มข้นขึ้นอีกเยอะนะครับ
อย่าง love scene เองตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับ
หมายถึงอะไรนะครับ
love scene เนี่ยตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
love scene part เนี้ยละครเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า love scene อะทางพี่นุชชี่เขาอยากจะให้ มันออกมาแบบ มีความหมายมีความลึกซึ้งมันไม่ใช่ว่าแค่แบบ love scene เพื่อที่จะรักกันอย่างเดียวเพื่อจะให้คนดูแบบฟินอะไรอย่างเงี้ยมันมี background story ที่มันแบบ ลึกกว่านี้มากๆเวลาดูอยากให้ลองทุกคนลองแบบลองดูแล้วก็ลองวิเคราะห์ตามดูก็ได้ว่าเฮ้ยณตอนนั้นตัวละครเป็นแบบไหนผมว่าความสนุกของละครเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้
เขินไหมคะตอนถ่าย
เรามีการเวิร์กช็อปมาเยอะครับผมกับพี่แมทกับทางพี่นุชชี่เรื่องนี้เวิร์กช็อปกันบ่อยมากๆครับผมถ้าเกิดว่าเทียบกับเรื่องอื่นแต่จริงๆผมก็เล่นมาแค่2เรื่องแต่ฟังจากหลายๆคนที่พูดมานักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยผมเขาบอกว่าเรื่องนี้เวิร์กช็อปได้เยอะที่สุดแล้ว แค่แบบอย่างเวิร์กช็อปสำหรับซีนอย่างที่พี่บอกว่า love scene อะไรเงี้ยเราใช้เวลาเวิร์กช็อปประมาณ4ครั้งเลยนะแค่สำหรับแบบ ที่จะให้มันลงล็อกกันหรือว่าคุยกันว่า consent ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่ามุมภาพมุมอะไรในตอนที่ถ่ายทำพี่นุชชี่เขาก็มี reference มี choreograph มีอะไรทุกอย่างแบบมันเป็นการถ่ายทำที่มืออาชีพมากๆครับ
เพราะว่าดูจาก
จริงๆกับ
teaser คนจะเข้าใจว่าเรื่องนี้ love scene น่าจะเยอะอ่ะไมกี้ น่าจะร้อนแรงทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่า love scene เยอะไหมคือจริงๆละครมันเป็นโรแมนติกดราม่าอยู่แล้วแล้วมันเป็นเกี่ยวกับโรแมนติกความรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี part นั้นในการมุมนำเสนอมุมมอง part ของชีวิตของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆกับพี่แมทเองได้คุยกันยังไงบ้าง
เวลาเล่น
คุยกันโอเคนะครับผมกับพี่แมทใช่ไหมครับพี่แมทเขาสอนอะไรผมเยอะมากๆครับเขาก็เป็นรุ่นพี่ทางการแสดงที่ผมแบบนับถือมากๆจริงๆ เรียนรู้อะไรจากเขาได้อีกเยอะครับผม
สร้างความสนิทกับเขายังไงบ้างแบบเออให้มันต้องเล่นเข้าขากันอะไรอย่างเงี้ย
ในการละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมก็อย่างที่พูดไปเลยคือเวิร์กช็อปครับเวิร์กช็อปบ่อยมากๆแล้วก็ด้วยความเป็น professional ของพี่เขาอะผมรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับผมมากๆที่จะเข้าไปแบบ เป็นตัวละครจริงๆมีอารมณ์กับซีนนั้นจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบอินอะอินกับซีนนั้นจริงๆเพราะว่าพี่แม็กเขาส่งอารมณ์มาแบบทุก take ละครเรื่องนี้ถ่ายยากด้วยเพราะว่าเวลาถ่ายเขาใช้บางทีเขาใช้แค่กล้องเดียว อารมณ์มันต้อง keep on ไปเรื่อยๆแต่พี่แมทอะเขาไม่เคยแบบทิ้งอารมณ์ drop ให้ผมเลยเขาส่งเต็มร้อยเต็มร้อยตลอดเลย
เจอ partner ที่ดี
ไม่
ใช่ครับผมพี่แมทเป็น partner แล้วก็เป็นรุ่นพี่ทางการแสดงที่ดีมาก
จริงๆนะเกรงใจเขาไหมในตอนแรกว่าแบบโอ๊ย
มี
ๆเกรงใจครับเกรงใจมากจริงๆแต่ว่าเรามีการคุยกันตอนเวิร์กช็อปแล้วครับผมว่า
ต้องเกรง
ทุกคนเต็มที่กับโปรเจกต์นี้พี่แมทเองก็เขาก็อยากเต็มที่มากๆเพราะเขาก็ห่างหายการเล่นละครมาหลายปีเหมือนกันเขาก็เต็มที่มากๆจริง
แต่ว่าซีนขายของเรื่องไม่ใช่แค่ love scene อย่างเดียวใช่ไหมหมายความว่าแบบ คนก็จะเข้าใจว่าเอ้ยนี่ขาย love scene หรือเปล่าเรื่องนี้อะไรแบบ
ใช่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้แบบโหมีแต่ love scene โปสเตอร์ก็ดูเป็น love scene ไปหมดเลย
อ่า
teaser ออกมาก็มีแต่ love scene แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันเกี่ยวกับหลายเรื่องมากๆมันมีทั้งครอบครัวมันมีทั้งแบบ เหตุการณ์เกี่ยวกับแบบอื่นๆนะครับผมภายนอกครอบครัวภายนอกเรื่องของความรักการตัดสินใจเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยที่มันเป็นประเด็นบางทีก็ sensitive ทางสังคมอะไรเงี้ยมีให้ดูอีกเยอะมากๆเลยครับ
อย่างเมื่อกี้เราบอกมันเป็นประเด็น sensitive ทางสังคมเรากลัวดราม่าที่จะเกิดขึ้นตามมาไหม
กลัวดราม่าไหมเหรอครับผมรู้สึกว่าละครอ่ะในมุมมองของทางผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับทางทีมเขียนบทเขาเขียนมาเพื่อให้มันเกิดประเด็นอยู่แล้ว
อืม
คือละครเรื่องนี้ผมคิดว่าทั้งทีมงานเลยเขาตั้งใจอยู่แล้วที่อยากจะให้ละครเรื่องนี้มาสะท้อนอะไร สักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสังคมอะไรเงี้ยผมก็เปิดใจนะครับเอ้ยเปิดใจอะไรเปิดละครเรื่องนี้เปิดรับคำติชมครับผม
แสดงว่าเตรียมตัวเตรียมใจแต่ตอนนี้เลยตั้งแต่ยังไม่ on
โอ้ยจริงๆก็ตั้งแต่อ่านบทแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทก็คือรู้เลยว่าโหยบทนี้
โดนแน่นอน
มันยากมากๆอ่ะคือไม่ได้คิดหรอกว่าโอ้โหต้องโดนกระแสตอบรับนู่นนี่นั่นหรอกแต่ว่าเขานำเสนอหวานรักต้องห้ามมานำเสนอความเป็นมนุษย์จริงๆที่ไม่ได้ต้องดีสุดโต่งเสมอไปหรือว่าไม่ได้ต้องแย่เสมอไปคนคนหนึ่งมันเป็นคนแบบสีเทาได้ก็อยู่ที่ ละครเรื่องนี้จะทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้นนะครับ
ตอนเนี้ยมันใกล้ on เข้ามาทุกทีแล้วเราแบบยังไงบ้างเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างความคาดหวังมันสูงขนาดไหนคะ
ไม่ได้คาดหวังเลยครับผมอ่ะถ้าพูดถึงความคาดหวังสำหรับคนทำงานก็อยากจะให้ผู้ชมได้ดูกันเยอะๆแล้วกันครับผมเพราะว่าเราก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นทั้งการแสดงทั้งบททั้งภาพทั้งทุกอย่างเลยครับผมอันนี้ก็เป็นความคาดหวังเล็กๆของผมแล้วกันแต่ถ้าถามว่าอยากจะได้อะไรแบบตอบแทนมาจากสิ่งนี้ไหมผมรู้สึกว่าผมได้มาแล้วจากการที่แบบเล่นไปแล้วอะครับ
เรื่องนี้มันทำให้เราการแสดงเรามันเก่งรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นอีกไหม
ใช่
up level ขึ้นไป
นี่แหละคือสิ่งที่ผมได้มาจากเรื่องนี้คือ
อ่า
มันทำให้ผมแบบรู้เลยว่า เส้นทางการเป็นนักแสดงของผมอะผมเลือกไม่ผิด
อ่า
ผมชอบมันจริงๆครับใช่
รอติดตามเนาะ
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนครับผมก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกๆ character ทุกๆตัวละครแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับผมกับหวานรักต้องห้ามครับใกล้แล้วอาทิตย์หน้าแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จ
วันจันทร์อังคารหน้าแล้วครับผมที่7ตุลาคมนี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถาม
ครับผม
หลายๆคนถามมาเรื่องงานคู่ของไมกี้กับยดา
ครับผม
จะมีโอกาสได้เห็น moment นั้นอีกไหมคะ
งานคู่เหรอครับ
ใช่เขาก็รอกันอยู่คิดถึง
หมายถึงภายนอกหรือ
งานอะไรก็ได้อีเวนต์พรีเซนเตอร์งานละครงานอะไรก็ได้
คิดถึงก็ เอางี้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดว่าคิดถึงสามารถดูย้อนหลังได้ทาง3 plus นะครับผมกับละครเรื่องขวัญฤทัยเพราะว่ายังไม่ไปไหนเลย
อ่า
งานเพิ่งจบไปโอ้โหจบไปแค่ไม่กี่เดือนเองแล้วสำหรับงานคู่ก็ผมเป็นคนชอบทำงานนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครเอ็นดูผมแล้วก็เอ็นดู ทีมขวัญฤทัยก็สามารถ
จริงๆมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมอะ
ติดต่อได้ ก็มีนะครับที่อย่างงานคู่ก็จะได้เห็นแบบผ่านๆไปก็มีเยอะเหมือนกันครับผมแต่ว่าตอนนี้ ก็ ครับผมชอบทำงานแล้วครับ
ก็คือรอโอกาสอยู่
รอโอกาสใช่ครับ
เพราะว่ามันยังไม่มีงานที่มันคลิกที่จะเป็นงานคู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีให้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าต้องรอดูครับ
จริงๆเงื่อนไขในการที่จะรับงานคู่กับยดาค่ะเรามีวางเงื่อนไขกันไหมว่าจะต้องยังไงหรือเรื่องอะไรเป็นหลักเรื่องดูเรื่องคิว
เงื่อนไขในการรับงานอย่างนี้เหรอครับ
เรื่องคิวหรือเรื่องอะไรบ้างเรื่องระบบงาน
ถ้าเป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับการรับงานหรือว่า scope งานอันนี้ผมไม่ได้เป็น part ของผมอยู่แล้วเพราะว่า ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละว่านัก ผู้จัดการจะเป็นคนดูแลเรื่องการรับงานรับคิวแล้วก็เรื่อง scope งานครับผม
หลายคนก็อยากเห็น moment คู่กันอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนเมื่อวานเขาก็ออกมา moment อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็อยากเห็นคู่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนก็จะมีงานคู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยคู่เราแบบเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนเฟดๆกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วผมต้องทำไงดีอะ
ก็รอโอกาสรอเวลา
ครับผมก็รอโอกาสครับผม
บอกให้ทุกคนรอ
ใช่ครับผมรออีกนิดนึงแต่ว่าผมไม่ไปไหนหรอกผมกับพี่ยาไม่ได้ไปไหน
อ่า อ่า
ยังอยู่ในสามพัทอยู่เลย
เอาบอกให้แฟนคลับบอกให้แฟนคลับสบายใจด้วยหน่อย
บอกให้ ครับผมก็สบายใจกันได้ครับผมกับพี่ยายังไม่ไปไหนนะครับผมยังอยู่ในละครเรื่องขวัญฤทัยต่อไปแล้วก็เรายังอยู่ช่อง3กันอยู่
ยังความเป็นที่รักกับแฟนๆยังความเป็นที่รักให้กับแฟน
อะไรนะครับ ใช่ยังเป็นที่รักให้กับแฟนๆได้เสมอไปนะครับผมรักทุกคนมากๆ
เพราะว่าจริงๆการรับงานของเรากับยดามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำงานกันแล้วไม่ลงตัวเคมีมัน
การไม่เกี่ยวเลยการรับงานของผมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมเองอยู่แล้วอย่างของพี่ยดาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวพี่ยดาอยู่แล้วผมก็เกี่ยวกับโอกาสในการทำงานว่าเมื่อไหร่จะมีติดต่อมาหรือว่าเขาเล็งเห็นอะไรเห็นเคมีอะไรเราบ้างอะไรเงี้ย
ไปต่อกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
character อะไรเงี้ย
จริงๆนอกจาก part ในละครแล้วว่าอยากทำงานร่วมอะไรกับยดาอีกไหมอะเช่นภาพยนตร์ซีรีส์หรือแบบ
มีในใจไหม
ละครอย่างเงี้ยเหรอครับ
อยากไหม
ก็จริงๆถ้าเกิดว่าอาชีพหลักของผมเป็นนักแสดงผมก็อยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วพี่ยะเขาเป็นรุ่นพี่ทางการแสดงที่เก่งมากๆแล้วผมก็นับถือพี่เขามากๆจริงๆผมถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกันผมก็
อ่า
happy แต่ว่า ผมก็จะไปอ้อนวอนอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าการตัดสินใจเรื่องทั้งละครทั้งบทละครทั้งอะไรจริงๆก็เป็นเกี่ยวกับทางผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ครับ
รอแล้วกันเนาะรอแบบ
ใช่ครับผมรอกันอีกนิดนึงนะครับผมทุกคน
ต่อไปเออ
เออ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
กัน
ครับผม